ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมนะครับ วันนี้ก็มาหาเห็ดครับ ไม่ได้ให้เข้าป่ามาหลายวันแล้วครับ นี่ นี่ก็เห็ดได้มาสองดอกละ นี่ก็ เห็ดอ่อน รู้ว่ามันจะมีเยอะกว่าครับวันนี้ พอดี ป้าที่รู้จักกันเขาชวนมานะ แต่มันก็เริ่มวายอะไรครับเห็ด ท้ายฤดูละ แต่ว่าว่าฝนตกเยอะๆตอนนี้มันจะออกขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ช่วงก่อนๆมันก็วายไปเยอะอยู่นะครับเห็ด แต่เนี่ยมันก็ออกใหม่เยอะเนี่ย เห็ดลมเมื่อกี้จอดรถป้าเขาก็ได้มาสองดอก เห็ดลม จีๆเลยนะครับกำลังออก ไม่รู้ว่าจะออกใหม่อีกรอบหรือเปล่า ลองหาครับเผื่อฟุกเจอ นี่อะไร อะไรอ่ะ อ้าว เห็ดนี่ เห็ดอะไรบลูนี่ แต่มีกลิ่นหอมอยู่นะครับ น่าจะเห็ดข่าเห็ดอะไรนั่นแหละน่าจะกินอันนี้น่ากินได้อยู่ เก็บไปก่อน <laughs> ตอนนี้ได้เห็นน้อยครับเจออะไรเก็บหมด ถ้าเจองามๆไปค่อยสละทิ้งครับหมูบางงามนี่ ตอนนี้เก็บไปก่อน เอาให้พอกินก่อนนะครับ <laughs> เราพอกินแล้วค่อยว่ากันนะครับ จะเอาหรือไม่เอาดี แต่บรรยากาศมันน่าเห็ดปวกเห็ดโคนไปแล้วนะออกนี่ จอมปลวกนี่เพียบเลย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวหาก่อน ไปเจอช็อตสวยๆค่อยถ่ายให้ดูครับ โอ้เสียดายมากอะ โอ้บาน เห็ดลมอะเนาะ โอ้ดอกอย่างใหญ่อะครับ เนาะ ฝ่ามืออ้าๆเลยแหละ ไม่มีตุมๆอะ ไม่เจอตุมๆเลยเลยไง นี่นะตุมๆนี่อยู่บนจอมปลวกนี่นะตุมเยอะนี่ นี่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  นี่ ตุมๆ นี่ ดอกไม้โตครับสวยๆนี่ พัดลำๆเลยดอกประมาณนี้ อ่ะมีครับมีครับมีออกเพิ่มอยู่ อะไรแป๊บๆเหลืองๆ ไม่ใช่ไปไม้ครับนึกว่าเห็ดเหลืองอ่ะ โอ้ต้องดูดีๆครับมันกำลังงอกมาใหม่ ชุดใหม่กำลังจะออก มีดอกเดียวอะ ไม่มีหมูอะ หมูอยู่ไหนหมดอะ ทำไมมีดอกเดียว นี่ขอหาก่อน หวังว่าจะเจอดอกขาวๆงามๆหลวงๆ เต็มตะกร้า <laughs> นี่ก็พอได้หน่อย <laughs> นิดเดียวเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดรวมๆ นี่ครับ เจอดอกหนึ่ง ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เห็ดแงะ มียางครับ เดี๋ยวกินได้นะครับเก็บไปก่อน มันไม่มีอะไรเอาไปให้ป้าครับ โหนี่บักกินละ มันออกขมๆหน่อย เดี๋ยวไปให้ป้าต้อย มันดอกใหญ่เสียดายมา <laughs> ตึงงิดตึงงิด ดินมันแตกๆไง มันแตกอะไรอ่ะ ไม่น่าจะมีแข็งๆ ป้าก็บอกว่าเจอหลายดอกนะฮะที่มันบานอ่ะโอ้เสียดาย นี่ดูเหมือนดินแตกๆนะครับ เนี่ย
ฮะ
เนี่ย ที่ป้าก็ตะกี้เนี่ยอ่ะ
แม่นว่ะ เออป้าบ่ได้พอ
เนี่ยแม่นเนี่ยอ่ะ
แม่นกะเออ
อ่า เนี่ยหนึ่งดอก
อย่างใหญ่เลยด้วย ป้าเลยบ่ได้พอ
มีก็ มีก็ นี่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 แม่นก็นี่
บ่แม่น
อันนี้อ๋อนี่รากไม้
ฮะ อืมโอ้
ดินแตกๆนะ <laughs> อยู่ข้างในนู่น อืม
ป้าบ่ได้พอ
โอ้ยดอกงามๆเนี่ย
งามๆเลยอย่างงามเลย
ขาวจั๊วะอีเลยเนี่ย
มา มาได้อยู่ข้างเลยเดี๋ยวนี้
ไง เออกลับไปกลับมาได้มาครั้งหันเตกๆนึกว่าร้อยกวัดของแป้ตะกี้ก็ฮะ
บ่ใช่
อืม เหมาะเหมาะเหมาะดอกนี้ ทีแรกนะครับจอดรถเนี่ย มันได้ตรงนี้นี่ข้างล่างนี่สองดอกอ่ะ กำลังว่าจะย้ายจุดนะก็เลย <coughs> เดินกลับมาที่รถแล้วเห็นใส่พอดีฮะ ดอกตุมๆเลย งามเลยแหละดอกเนี้ย ครับได้ย้ายจุดก่อน
มันเกิดจากดินเออมันเกิดจากใต้ดิน
เจอแบบนี้กะเหมาะอ่ะดู เอ้ย เอาเหรอ เหลืองๆงามๆมากะ ไปจีแล้วป่ะนี่ สองดอกอ่ะ หมู่มาหลาย แบบนี้ตลอดนะครับนี่จอดรถปุ๊บเจอปั๊บตลอดเลย นะครับ พอเดินหาจริงจังๆไม่ค่อยเจอนะฮะ <laughs> แบบนี้ตลอดเลยนะ อ่ะมันออกหมู่บหลายมันท้ายฤดูก็ฮะ งามๆครับสองดอก เดินหากันก่อน แต่น่าคิดว่าน่าจะมีหมูอยู่นะครับเนี่ย กลุ่มก้นน่าจะบรรหลายนะอาจจะเจอดอกสองดอกแต่ว่าออกห่างๆกัน เดี๋ยวลองเดินหาดูก่อนครับ เจอที่นี่ จุดหนึ่ง ดูครับร่องรอยดอกเก่ามันโอ้เน่าสองดอก นี่ มากินมันเลยครับนี่ นี่แล้วก็ดูดไปข้างล่างมา พอได้อยู่อะเก็บเก็บ เยี่ยมเข้ามานี่ แต่ดูครับนี่ดินเตกๆเนี่ยใช่ก็เนี่ย แตกอะไรเนี่ย เสียดายมากดู อ๋อ เน่าไปเชี่ยงหมดเลย นี่นี่ได้กับตีนมัน นี่ได้อะ โอ้เสียดาย รอบนอกมีกันนี่ ดูข้างๆครับเพื่อเจอจีที่มันออกมาข้างนอกนะ มีไหมมีไหม อ๋อนี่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 โอ้ย ก้อนหิน นี่ นี่ ตะมุตะมิ ก้อนหินครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ น่าจะพอเก่งอยู่แน่วันนี้ จุ่มสวยๆเลยนะปวกเนี่ย มีที่ซ่อนอยู่ข้างในดูรอยเตกครับ เสียดายเสียดาย เจอเร็วกว่านี้ดอกน่าจะงามอยู่ครับ เจอนี่หนึ่งดอกครับ โอ้โหบานเพลอล่ะ งาม นี่ หอมมาก เมื่อกี้บ่เห็นได้ยังไงก็บ่รู้ครับนี่ เห็ดเหลือง สองดอกนี่ผมก็ได้ตรงเนี้ยนะฮะไปไม้เหลืองๆนะ อ่า แต่เดินขึ้นไปบนนู่นนะ แล้วเดินกลับลงมามาเจอใส่นะครับ ปกติไอ้เขียวๆนี่หมูมันจะเยอะนะครับ แต่ นี่ไม่เห็นเลย บานอยู่ดอกเดียวโคโล โอเค โอเคดอกเดียวก็โอเคอยู่ ดอกงามอยู่ นี่อีกหนึ่งดอก อ๋อสองดอก ดอกบ่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดอกเล็ก นี่ดอกใหญ่ หอมสดๆครับเห็ดลมเห็ดลม เห็ดลมเห็ดหอม ดอกไม่ค่อยสวย เดินดูรอบๆเนี่ย ดูรอบๆอืมมีแค่สองดอกเองวะ นอน นอนเหี้ยอยู่นี่ ดอกหนึ่ง น่าจะหนักอ่ะ น่าจะเห็ดลมเห็ดลมไอ้ดอกน้อยๆนะครับ ดอกขาวๆน้อยๆนี่ เห็ดแดงก็พอได้บ้างครับ นี่ กำลังออกก็มี เป็นจอมปลวกอ่ะ นี่พอแกงแล้วตอนนี้ เนี่ย คุ้มคุ้มค่าแหละ นี่ก็มาแถวแถวล่องห้วยอะ เพราะว่าล่องห้วยเนี่ยมัน มันจะเย็นเย็นจะชุ่มชื้นกว่าข้างบนนะครับ เห็ดก็จะออกดีกว่า เพราะว่าน้ำมันก็ไหลลงมารวมกันนี่หมดแหละ เดี๋ยวเดินหาก่อน จุดนี้ไม่ค่อยเจอดอกงามสวยๆเลย เจอเห็ดไอ้ เห็ดป้าต้อยเขาเรียกว่าเห็ดเงะนะครับ ดอกใหญ่ๆเลย แข็งๆอยู่ อ่ะเดี๋ยวเก็บให้ป้าต้อยครับวันนี้ ผมไม่กินแล้วเนี่ย <laughs> ผมไม่ค่อยชอบ เอาให้ป้าต้อยดีกว่า ป้าต้อยกินนะครับเห็ดนี่ โอ้โหดอกใหญ่แข็งโป๊กเลย นี่ เห็ดน้ำเป้ง นู่น ดอกใหญ่อยู่นู่น มันอ่อนนะ เอาไปมาก็เละ ไม่เอาดีกว่า ไปครับหากันต่อ โดงมาแต่ไกลเลยครับดอกนี้ เห็ดลมเห็ดอะไรอ่ะ โอ้โห นู่นเห็ดเหลืองเห็ดอะไรบุนี่ แต่นี่เห็ดลมครับนี่ งามแต่บานไปหน่อย แต่ก็งามนี่เห็ดอะไรกันไม่รู้เนี่ย เขี่ยมาจากใต้ต้นในใต้ใบไม้ แทงเลยสิ ข้างในเป็นยังไง ไม่เอาไม่เคยกินอ่ะ ไม่รู้จักด้วย หนูหรือเปล่า นู่น ขาวขาวไกลๆนะครับ เฮ้ย นี่นี่อะไรเนี่ย เห็นน้ำเป้งเห็นน้ำเป้งเอาเอาเอา ตุ้มๆนี่บานไม่เอา โอ้ย เจออยู่อีกฝั่งหนึ่งเฉย นี่หาตามร่องห้วยเป็นพลครับ นู่น สองดอกสามดอก ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม บานเพลอ อืม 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 โอ้ยลื่นลื่นลื่น นี่ นี่ก็มี ตุ้มตุ้มครับเบ็ดนี่ก่อนนี่ ตุ้ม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  ออกซุ่มออกซุ่ม ออกซุ่มครับออกซุ่ม นี่ อืมเด็ดก่อนเด็ดก่อน นี่ สามดอกนี่งามๆเลย เอาตุ้มๆวะฮะ ตุ้มๆจะได้ไว้ข้างล่าง บาน บานแต่แข็งอยู่ นี่ เน่าไปก็มี นู่นข้างบนนู่นก็มี โอ้ลื่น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 โอ้ลื่น เฮ้ย ลื่นแล้ว ฟุกฟุกฟุก ฟุกแล้วครับงานนี้ อึบอึบ นี่ อืมใช้ได้อยู่ ถ้าออกก็เยอะดิเอาครับแบบนี้อันนี้ออกน้อยเอาอยู่เอาหมดอะ นี่ ข้างทางอะนี่ถนน ไปมาไปมาก็ได้เห็นข้างทางอะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองหาแบบนี้ก่อน น่าจะมีหมูอยู่เลย จะเข้าหาแล้วครับ นี่เข้าไปครับงามเลย ออกเงียบ ตุ่มตุ่ม อยากได้แบบนี้ล้วนๆนะ จีจีอย่างเงี้ย พอเก่งนะ หม้อแกงใหญ่เลย ดอกเดียว ข้างทางเหมือนเดิม เดินเข้าไปข้างในไม่เจอครับเดินกลับออกมาเจอข้างทางเหมือนเดิม เห็ดออกเฉพาะข้างทาง จะมาเดินเข้าไปก็กระไรอยู่นะฮะ เพื่อมันจะเจออะไรประมาณนี้ฮะก็ไม่อยากพลาดนะเดินเข้าไปดู แต่ก็ไม่เจอ มันก็ไม่รู้จะเข็ดจะกลามนะเดินอยู่ เดินเรื่อยๆมีกิ้งกือ มันจะไปหาเห็ดหรือเปล่ากิ้งกือนี่ ชอบกินเห็ดอยู่นะ เนี่ยผมเดินเข้าไปข้างในนู่นนะไม่เจอครับออกมาเจอข้างทาง ใกล้จะถึงรถแล้วด้วยนี่ เนี่ย ก็เจออีกฝั่งนู่น ไม่มีหมูครับดอกเดียว หาต่อ นี่ดอกนึงครับ <coughs> เหมือนเห็ดลมครับแต่ไม่ใช่อะ โอ้เห็ดแคเห็ดตรงฝน เนี่ยเพิ่งปลาต้อยครับปลาต้อยกินอยู่ ดอกมันใหญ่ ดอกมันใหญ่นะครับ ดอกแค่ผมก็เอาละ เห็นไหมว่าดอกมันใหญ่ เห็นมาแต่ไกลแล้วขาวๆโดดๆเลยนึกว่าเห็ดลมครับโอ้ย อุตส่าห์รีบเดินเข้ามา ไม่ใช่ครับ จุดยุทธศาสตร์ล่องน้ำ เดินดูกันต่อไปครับ ไปเดินมามาเจอเห็ดอยู่ ริมรถนะครับ อ๋อ ในใหญ่แมงมุมเลยเนี่ย <coughs> เห็ดน้ำแป้งแข็งอยู่เอาถ้าอ่อนนี่เอาละ นี่แต่แก้ก็เละง่าย เนี่ย ใกล้รถนะครับ พอได้อยู่นะครับ นี่นี่ปลาต้อยสองดอก ใหญ่ๆ โอ
เอ้้ย
ไปได้เห็ดลมเลยมาเนี่ย
ได้อยู่ทางนั้นนะอยู่ติดตางเลยเนาะ
นี่ก็ได้ติดตางเห็ดลมอ่ะ
อืม
โอ้นี่เนาะนี่เหี่ยง
เฮ็ดอันอย่าง กินได้หมดน่ะ
อ๋อ เนี่ย
เออ
นี่บักบักบักค่อยเคยกินนี่นี่เอาเนี่ย
อันนี้มันเท่าอะมันเหลือง
เอาก่อนแข็งโป๊กนะ
เอา เท่าขูดออกอันนี้เอา
นี่ได้เห็ดลมเท่าๆมาอยู่สองสามดอกนะ ข้างต่างเนี่ยลงห้องห้วยเนี่ย
อืมไปก็ได้ทางนะ
ป้าลงไปลุ่มลูกอ่ะ
บ่ได้ไปมันไกล
อืม โอ้ดอก
นี่เราก็ไปขูดออกมานี่นะเรานึ่ง
โอ้ดอกใหญ่เลย
อืมใหญ่กะ
ได้กี่ดอกเลยมูลเนี่ย
ได้สองดอกอยู่อยู่แถวนี้แต่แต่ไม่ได้ดอกน้อยมันหมดนั่นนะ
อืม
อืม
อืมเต็มแตะตะแกร้ละ
<laughs> นี่เฮ็ดตัวนี้นี่โอ้หอมเหลืองเต็มเลย
มันลามไง
มันมันเท่ามันเอาบ่ได้ล้ำ
มันลามก่อน ลามอยู่กะ
อืมเฮ็ดแงะเหลืองเป็นห้อง
อืมผมได้เก็บ
ดอกงามไปด้วยนะ
หั่นปูนดอกเพชรดอก
ดู
อะไรต่อเนี่ย
ไปดิ
<laughs> นอนเหี้ยท่านเลย โอ้โห มันน่าเชื่อว่าแถวนี้จะมีเห็ดกอแดงฮะ โอ้เน่า โอ้เสียดาย ไม่มีหมู โอ้เสียดายมาก เน่าไปเหี้ย ปกติเห็ดนี่มันหมูมันก็จะเยอะนะยังน่าจะมีสิบดอกขึ้นนะ หมูไหนอ่ะ มันไม่ดอกเดียว ให้ลองดูเดี๋ยวลองน้ำเจอเจอหมูเพิ่ม เหลืองเป็นบ้านไปแล้ว ลองน้ำเหมือนเดิม ได้อยู่กันเนี่ย อืมนี่พอได้อยู่แข็งอยู่หน่อยครับ ไม่มีจีจีมาเลย เจอเห็ดอ่อน ม่วงสวยเลยครับ แข็งๆอุ้ย เจอเยอะๆก็อร่อยครับเนี่ยเอานึ่งเอาแกงก็ลำ แต่มันออกบ่ค่อยเยอะเลย ปกติหมู่ไหนไปสิบดอกอันนี้มีแค่ดอกสองดอก ไม่มีหมู่มัน ก็อิดก็หิวอะ ยังเจอ
แต่ป้ายังหันว่าป้าหันเดียวหันอยู่นี่
ดอกเขียว
เออ
เอออีกอันดอกน้อยโดนหอยกินไปแล้วเนี่ย จุ่มๆด้วยเนี่ย
เออ ป้า
ถ้าเตียวนี่มันเจ๊เจ้า
ก็เลียวหันกับตัวนี้ไง แล้วป้าไม่ได้เดี๋ยวมาทางนี้
เนี่ยเห็นแต่เท่าๆอ่ะ
เออ
เออ แค่
พออยู่
แค่ยังเท่าไปหมด
ดูแถวที่นี่เลยนะ
อืม มันก็พอมีอยู่นี่ว่าเห็ดลม เห็ดแดง เห็ดแดง แข็งอยู่หน่อยเอาเอาเอา คือคือแสบครับ ลงน้ำแหละชอบออกค่ะ ไปครับ จัดการเลยไหนไปไหน ไปมาแชร์ตามมาให้กันเลย เนาะเพียบเลยเนี่ย
นี่หนอให้หนอค่ะ
กำลังนอนนี่ก็งาม
อืม
เนาะ
งามให้นะ
ฮะอ่อนๆเลยเนี่ย
อืม
เอาไปสักกระสอบอะไรอย่างเขาอะ
โอ้ยเอาไปอย่างไรแต่ว่าเอาไปปอกิ่งก็เอาอะกะ นะฮักหางนั่นนะกะ
อืม เพราะเพราะเลย
เอาไปปอไปกิ่งก็เอากะ
อืม เต็มถุงพอดีอะพอกินอะ
<laughs> มีแต่เปลือกนะ
สั้นๆนี่เอาอะ
เพราะมันน้อยลำไป
น้อยลำอะ
เออ
มันอ่อนๆเลย
มันน้อยลำไป
เมื่อกี้เขายังไปเป็นกระสอบป่ะเนี่ยดูดูนี่หางนี่ ดู โอ้ยปอกอย่างใหญ่ เทียบอ่ะ มันก็หน่อ เนี่ย
หนอนักให้นักค่ะ
ดู
อืม
นี่ปลาหนอตัวมัวเลย
อืม
อืม นี่เลยหักหน่องามๆเลยครับ อวบๆอันนี้น่าจะมกเหมาะเลยเนี่ย เนี่ย ปอกนี่ สั้นๆเนี่ยอ่อนๆเลยนี่ ว่าคนหาก็เยอะครับหนอแต่มันก็ออกเยอะครับหน้ามัน หน้าหนอ แมงซอกแมงช้องเห็นด้วย อุ้ยนี่นี่ หางงามๆ อืม มีขนด้วย <laughs> มันจะคันนะ
ได้จะเฮ็ดไปจริงเหรอ
นี่ นี่สั้นๆเลยนี่
เออ
คันวะ คันก่อนนอนนี่ หายเนาะเอาให้น้อยเนี่ย
ไหน เออ ตุบเอาหน่อยเสียงนะ
อืม มันจับพอดี
อืม
ของหาขายเขาไปกระสอบกระสอบเนี่ย
อืม
กำลังเมียนขึ้นมาเพียบเลยโอ้ออกเตะออกแหววะ เห็นป่ะเนี่ยนี่มันหาง
อืม
อีก ไม่ชอบไม่ช้อง อืมอ่อน โอ้ย ดูสภาพอ๋อครับโอ้งอตามธรรมชาติเลยเนี่ย แล้วอะไร มันงามเพื่อเอาปะ มานี่ มันงาม <laughs> เคาะเคาะกันเลย
อืม
โอ้กำมาจนมือแล้วไม่อยากคันๆวะ
อืม
อืม หางเนี่ย มันงามมันงาม ลาย นั่นนะข้าง งามงามเลยเนี่ย
อืมอย่างนี้
โอ้โหเพียบป่านอนนี่นอนล้วนๆเลยเนาะ
อืม เขาเข้ามาเอาตีเดียวเขาก็
ครับแป้นี่เห็ดรวมโอ้โหนี่เห็ด ลมเห็ด อะไรไม่รู้เห็ดแดง แซมตะแกครับ นอนเนาะดู นอนเห็นไปถุงกูนะ ยอดสุดยอด งามงามครับ นี่ก็จะกลับบ้านกันแล้วนี่ <laughs> เที่ยงวันพอ
เขามากี่โมงนะ
มาพอแปดโมงก็
อืม
แป๊บเดียวนะ เห็ดลมก็สวยๆนะครับ มันเริ่มวายแล้ว ออกบอกค่อยเยอะแล้ว พอออกนานแล้วเลยเป็นเดือนๆมาแล้วนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ช่องคนมันหุมเขานี่ เพียบ